ครับก็จะจบคลิปด้วยแหละพี่น้องนะครับนั่งคุยกันอีกก็เลย นึกขึ้นได้อีกแล้วนะครับคุณพ่อว่านกใครนะพ่อที่ตั้งชื่อว่าดินระเบิดยังไงนะพ่อ
เออ
เป็นยังไงนกตัวนั้น
ที่แรก มันก็กินดินธรรมดานี่แหละเอาไปแต่นี้ละ
ครับ ครับอ๋อขอจากตรงนี้ไป
เออ เออ ขายให้เขา
ครับ
เออ นกใหม่ๆเนี่ย ได้ประมาณจักสองอาทิตย์นี่แหละ มันมาเห็นมันเลยให้ผมซะให้ผมซะ
ครับ
อืมร้านยิ่งยงอะนะ
ครับ
อืม บานี้มันก็ไปหาดินบ่ได้เนาะเก็ก มันก็เลยเอามือ
อ๋อเป็นเป็นเป็นคนจีนใช่ไหมครับเชื้อสายจีนอ่า
เออเออ เป็นจีนนะลูกเท่าเก๊กหวดเก๊กอ่อน หยังอ่ะ
ครับครับ
อืม
แล้วทีนี้ไปหาดินเอียดนี่ไม่ได้
เออ หาดินเอียดบ่ได้
แล้วยังไงต่อพ่อ
มันบ่ฮู้จักว่าดินเอียดมันเป็นจังไดดอกเนาะ
โอ้
อืม
เขาไม่รู้จัก
เออ เขาบ่รู้
เขาก็เลยเอาอะไรให้ทีนี้
บาดนี้เลยเอามือ มือยิงปืนเนี่ย เอาให้มันกินที่แรก
ดินปืนนี่นะ
เออ ดินปืนนี่แหละ <laughs>
<laughs>
มันก็กินน่ะ กินได้อ่ะ อืม กินเออ
กิน
กินแล้วก็หาว
ฮะ
เออ กินแล้วมันก็หาว
คึกไหมนกตัวนั้นคึกเหรอครับ
เออคือ เออ
กินดินปืนนี่นะ
เออ นกใหม่ๆ มันเลยว่า ไปเบิ่งนกผมดูพี่ ดินบักดินระเบิดว่าซั่น
อ๋อเลยตั้งชื่อตัวนั้นว่าดินระเบิด
<laughs> เออ มันกินหยังล่ะ กินมือแล้วว่าซั่น
อืมกินแบบว่าดินปืนที่เราทำเองนี่ใช่ไหมพ่อ
อืม เออ เฮาทำเองนี่แหละ
เอ๊ะดินปืนนี่มันมีส่วนผสมหนึ่งคือก็คือ
ขี้เกียจ
อ่า
มันเข้มเด้น่ะ
อ๋อ
เออ กับถ่านไฟนี่น่ะ
ถ่าน
เออ
แล้วก็มีมาดด้วย
เออ
มาดที่เป็นก้อนเหลือง
เออ
ๆคึกเหรอครับคึกเหรอ
มันมักเออมันกินมักกินจังซั่นเด้ อันดินเอียดนี่มันก็เข้มเด้
ครับ
อันเฮาไปหาน้ำทง
ครับ
อืม บาดนี้ เฮาบ่เอาอันมันขึ้นซ่าคือเกลือเด้ ดินเอียดน่ะ
ครับ
มันสิขึ้นหน้าดำๆดอก ดินเอียดที่นกหาวเนี่ย
ครับ
อืม
มันจะผุดขึ้นมา
เออ
ไม่ใช่เป็นกากสีขาวๆ
เออ
มันจะเป็นสีดำๆ
เออ เป็นสีดำๆ คันคันห้อมนั่นนกหาวๆนี่ เฮาไปสังเกตว่ามันมันกินดินมาแต่ไสหนอ ธรรมชาติมันมีดินอยู่กับมันหั่นน่ะ ดินเอียด
โอ้ที่นกคึกตามป่านี่คือให้สังเกตเลย
เออ
ที่มันกินคือกินดินเอียดนี่แหละครับ
เออ มันมันมีบ่อนกินของมัน
อืม
บาดนี้เฮาไป สังเกตแล้ว ไปเบิ่งยามมื้อแลงจั่งซี้มันคือหาวแท้นก
ครับ
อืม เบิ่งมันลงกินบาดนี้เฮาจั่งไปเบิ่ง ไปเบิ่งหม้องมันลง
อ๋อไปแอบดูตอนที่มันลงกิน
เออ
ว่ามันกินตรงไหนลงกินดินตรงไหน
เออ
คือดินหินนี่มันกินอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เออดินกรวดนี่มันก็กินอยู่แล้วคือ
หินนี่หินก็กินใช่ไหมหินนี่
เออ คือไก่น้อยเฮานี่ ไก่เฮานี่ก็กินหินเนี่ย
ครับ
มันสิขาดดินกับหินนี่บ่ได้ นกเขาเนี่ย
อืม ดินนี่ก็คือพ่อจะส่วนมากจะเป็นเน้นดินเอียดใช่ไหมครับ
เออ ดินเอียด
ถ้าเป็นดินดำดินอะไรได้ไหมดินดำ
แต่แต่ความจริงนี่ ก็ได้คือกันล่ะ ดินอันก้อนนั่นขี้กระเดียนเฮาเป็นซอขึ้นนี่เฮาเอามาเผาไฟ เผาซะก่อน
อ๋อดินไส้เดือนที่มันขึ้นตามทุ่งนานั่นแหละครับ
เออ
ที่มันเป็นเป็นเม็ดเล็กๆนั่นนะ
เออ เออบ่มันเป็นซอขึ้นนะ เป็นก้อนขึ้นน่ะขี้กระเดียนใหญ่น่ะ
อ๋อเขาเรียกบ้านเราที่ที่มันเป็นเป็นเหมือนก้อนขึ้นมาในมันสูงๆเลยใช่ไหมเป็นเหมือนไส้เดือนป่าไส้เดือนโคกอะเนาะ
<chuckles> เออ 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 นั่นล่ะ
เอาดินนั่นเหรอครับมา
เอาดินน่ะก็เฮาก็มาเผา
อืม
เผาให้มันสุกพุ่นแล้วล่ะแดงใจวายพุ่นแล้วล่ะมันบ่แตกเด้คันเฮาเผาก็ได้บาดนี้เฮาจังพอนั่นแล้วก็ จังเอาออก
อ๋อเผาไฟเลยทิ้งใส่ไฟเลยตรงนั้นเลยให้มันแดงเลย
เออ เออ บาดนี้มัน
แล้วทีนี้รอให้เย็นแล้วก็มายังไงครับต่อ
เออมาเย็นเฮาก็มา มาบดมาป่น
อืมผสมอะไรไหม
บ่ คันคันสิผสมก็เอาเกลือผสมจักหน่อย ให้มันมีความเค็มจักหน่อย
เกลือบ้านเราเนี่ยเนาะเกลือสินเธา
เออ เออ
ไม่ใช่เกลือสมุทรเนาะ
เออ
ไม่ใช่เกลือทะเลเป็นเกลือสินเธาที่ขึ้นตามนาเนี่ยเนาะ
เออ เออเกลือ เออ เขาต้มเอานำบ้านเรานี่
อืมอืมครับครับครับ
อืม
คือถ้าจะใส่คือใส่แค่นี้
ผสม เออ
โอ
มัน้มันมักเค็มเดะ นก ดินเอียดนี่มันก็เค็มอยู่แล้วเนาะ
เราไม่ต้องปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นเอาดินเอียดจบเลย
เออ เออ ดินเอียดนี่บ่ได้แต่งหยังแล้ว เอามาแล้วก็บดใส่กระโปให้มันโลด
อืมแค่นั้น
อืม
ไม่ได้ไปคั่วไม่ได้ไปเผาอะไรทั้งสิ้น
บ่
ครับให้แบบสบายโอ้ถ้าเจอถ้ามีดินเอียดก็จบเลยคือไม่ต้องได้ทำอะไรยุ่งยากใช่ไหมครับ
อืมอืม
แต่ถ้าไม่มีต้องทำเหมือนพ่อว่า
เออ บ่บ่
อ่า
คันเราบ่มีดินเอียดก็เอาก้อนขี้กระเดียนนี่แหละมาเผาไฟ ก็ป่น
ครับ
อืม มันก็กิน
อืมเป็นเป็น ไส้เดือนที่ตัวใหญ่ๆนะน้องพ่อเนาะ
เออ
เวลามันพูดง่ายๆว่าเหมือนมันขี้ออกมาเนาะมันจะเป็นกองเป็นโพนเป็นจอมขึ้นมาเลย
เออ เออ เออ
ให้เอา
อันนั้นล่ะมาเผา
ตรงนั้นไปเผา
อืม
เออแต่ที่แน่ๆคือตอนนี้ที่พ่อไม่เคยเห็นคือนกกินดินปืน
เออ <chuckles> เอ้า
<laughs> เออ
ยังว่าอั่นถามบักดินระเบิดมันกินหยังล่ะวะ กินดินกินมือแหล้วว่าซั่นหมอดิษว่า
เออ คือคือความเข้าใจของแกนี่ก็คือ คิดว่าเหมือนเหมือนเป็นแบบว่าดินดำที่เราเผาใช่ไหมครับทีเนี้ยแกไปเห็นดินปืนมันดำแกก็เลยคิดว่า
เออ เออ เออ
เป็นดินดำเหมือนกัน
เออ
ก็เลยเอาเอาตรงนี้ให้กินเลย <laughs> พ่อได้กินครั้งแรกเป็นไง
กินมันก็กินมันก็คึกว่า <chuckles>
โอ
เอ๊ะมัน้สร้างเป็นบ้าแต่ว่าว่าให้เฒ่าดิดอยู่ว่ามันสร้างเป็นบ้าแต่อ่อนมือให้นกกินนี่แหมว่า ห่วยผมเอาให้กินที่แรกว่ามันบ่กินบาดนี้คันมันหมดผมเอาไปใส่หารุ่นมันก็สวบกินสวบกินล้นแล้วว่าซั่น มันก็เลยกินพะนะ
แต่ก็คึกใช่ไหมครับ
เออ
โอ้โห ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ แต่อย่าไปเอ่อดูดบุหรี่หรือว่าจุดไฟใกล้แล้วกันใช่ไหมครับ
<laughs> แต่ว่ามันก็จนใช้ชื่อว่าบักดินระเบิดแหละเนาะ
เออ โอ้โหตั้งชื่อนกตัวนั้นว่าดินระเบิดเลย
<laughs> บักดินระเบิดว่าซั่น
ครับผมครับผมโอ้อันนี้เรื่องดิน
เออ อืม
สรุปแล้วดินกับหินนี่คือ
ขาดบ่ได้
ขาด
อืมนกนกอันแม่นแท้เฮานกเฮาเกณฑ์ต่อนี่
ครับ
เออพยายามอย่าให้มันขาด ดินกับหินเนี่ย
สมมุติว่า ให้เราเลือกเอาหนึ่งอย่างได้หนึ่งอย่างเท่านั้น สมมุติสมมุติเฉยๆนะพ่อนะ ให้เลือกระหว่างหินกับดินนี่
เออ
พ่อจะเลือกเอาอันไหน
เอาดิน
เอาดินใช่ไหมครับ
เออ
เอาดินดินไหนดิน
ดินเอียดนี่แหละ
อืม
อืม
สมมติว่าหินก็ไม่มี
เออ
แต่ว่าไปหาปุ๊บนี่เจอดินนี่เอาดินดีกว่า
เออ
เออ
เอาดินดีกว่า
แต่ถ้าเป็นไม่ได้คือ อย่าให้ขาดทั้งสอง
เออ
ทั้งดินทั้งทั้งดินแล้วก็หินกวาดใช่ไหมครับ
เออ เออ
อืม ทีนี้ข้าวอะไรนี่ขาดได้ไหมพวกข้าวเปลือกนี่ขาดได้ไหม
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกนี่ครับเอาเอาเราอาจจะให้อาหารเสริมอย่างอื่นให้หัวอาหารอย่างนี้กับข้าวเปลือกเงี้ย
เอออันนี้ก็ขาดได้อยู่แต่ว่าบ่ให้ขาดโดน ข้าวนี่
อืม
เพิ่นก็ยังว่าอั่นอีบุญเพ็งก็ยังว่านกเซากินข้าวกินดินก็ยังใหญ่มันก็ยังว่าอยู่เว้ย
อืม
<laughs>
ขาดได้
เออ
อ่าแต่ว่าอย่าให้นาน
อืม
นะครับ แล้วทีนี้ข้าวเนี่ยมีวิธีปรุงไหมปรุงให้มัน
ให้ให้มันห่าวมันนั่น
เออ มียาคึกไหม ข้าวนี่ผสมให้กินเนี่ยข้าวเปลือก
ที่แรกแต่กี้ก็ผสมอยู่นั่นแหล้ว
ครับ
เราเอาอั่นใบตะไคร้ใบขามเนี่ย
ครับ
อืม มาขัด ขัดข้าวข้าวเปลือกเราเนี่ย
ครับ
อืมบัดนี้ก็เอาไข่ ทับใส่จักหน่วยนี่ก็ตากแดดให้แห้ง
อืม คือข้าวต้องขัดใบตะไคร้
เออ
ใส่ใบมะขามด้วย
อืม
อืม แล้วก็ทุบไข่ใส่
เออ
อันนี้คือสูตรของพ่ออ่อน
เออตาก เออตากแห้ง เอามาให้กิน
หลังๆมาทำไงหลังๆมาไม่ได้ทำหลังๆมา
บ่บ่ทำ
เพราะไม่มีเวลา
อืม <chuckles> มีแต่หาต่ออย่างเดียวแต่ว่าอั่นข้าวนี่สำคัญอยู่
เออ ครับ
เออ คันคันเราสิให้มันกินอีหลีก็ ล้างสะอาด
ครับ
ขัดขัดอันคายมันออก
ครับ
อืม ประจำอันนี้
อืมก็คืออย่างน้อยก็ต้องล้างอ่า
เอออืม
ล้างเอาคายมันออก
เออ
ครับเพราะว่านกมันจะได้กินง่าย
อืม เออเออ
ใช่ไหม อ่าบางคนบอกว่าโอ้ยอยู่ป่าไม่ใครไปขัดให้มันอย่างนี้
เออ
ก็แล้วแต่ใช่ไหมตรงนั้นเนาะพ่อเนาะ
ก็แล้วแต่อืมแล้วแต่คน
อ่าแต่ถ้า อ่าแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากทำให้มันแบบว่ากินง่ายใช่ไหมครับอ่าไม่ไม่มีอ่า
เออ กินง่ายหาวหาวเร็วจั่งซี้อืมคึกเร็วจั่งซี้
อ่า ครับ ครับเพราะว่ามันก็ต้องมีตรงนี้เนาะสมุนไพรตรงนี้เข้าไปช่วยนั่นเอง
อืมอืม เออแต่เราก็ยังหาอาหารเสริมเนาะ
นะครับ เออ
คนก็ได้
ครับ
อืม
นั่นแหละครับก็ถือว่าเป็น
อืม มันได้กินดีมันก็ห่าวนกอะ
ครับ
อืม
ถ้าเราเลี้ยงแบบทิ้งๆขว้างๆมันก็ประมาณนั้นแค่นั้น
เราหา เอออืม
ครับ แต่ถ้าเราเลี้ยงแบบว่าเรามีสูตรอะไรก็ทำให้เขากินอย่างดีอย่างเงี้ยมันก็จะคึก
เออ อืม เออ
ไปต่อก็จะไม่เสียอารมณ์
เออเพิ่มเพิ่มกำลังมันเพิ่มร่างกายมัน
อ่า เออ ครับ
อืม
ให้สู้ได้ทนนานทั้งวัน
เออ
อ่าบางตัวเล่นได้ทั้งวันบางตัวเล่นแป๊บเดียวหยุดอย่างนี้ใช่ไหมพ่อเนาะ
อืม หยุดบ่ขันนะหมดมื้อก็บ่ขันนี่นะ
อ่า ครับ
อืม
ถ้าร่างกายไม่ไม่พร้อม
เออเออคันร่างกายบ่พร้อม
นะครับ ครับผมอ่ะ ก็ถือว่าคลิปที่สองครับตอนแรกว่าจะกลับแล้วล่ะนะครับก็คุยไปคุยมาเนี่ยครับนั่งคุยก็ยิ่งได้ครับเพราะเพราะว่ามันนึกไม่ออกนะมันก็จะนึกออกมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับผมพี่น้อง
<chuckles> อืม
นะครับก็อย่าเพิ่ง นั่นไปก่อนนะครับก็ฟังไปเลยครับความรู้ทั้งนั้นครับผมก็ถือว่าเรามาศึกษาเรียนรู้จาก ปรมาจารย์นะครับจากประสบการณ์ของท่านนะครับเอาละครับผมในคลิปที่สองก็ประมาณนี้นะครับผมก็เช่นเคยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อที่ให้ผู้ทำคลิปนี้มีกำลังใจได้ทำงานดีๆนะครับหางานดีๆมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับสำหรับผมกับพ่ออ่อนนะครับในคลิปที่สองไปก่อนพ่ออ่อนไปทีครับผม
ครับผม <chuckles>
<chuckles>